สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนานะครับและก็เป็นพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจาก ชั่วโมงก่อนๆได้ทำงานกันบ้างหรือยัง อย่าเราอย่าลืมนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ทำก็ย้อนหลังกลับไปทำให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ครูจะนำเสนอเรื่องราวอะไรบ้างนะครับไปติดตามเลยครับ สำหรับเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันช่วงนี้ก็จะถึงเทศกาลของวันเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในศาสนาพุทธเรานั้นมีวันสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะครับเริ่มไล่ตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันมาฆบูชานะครับวันมาฆบูชาก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามใช่ไหมครับก็คือเป็นวันมีความสำคัญก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับแก่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับที่พระสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายอันนี้คือเป็นวันสำคัญใช่ไหมครับอ่าอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันวิสาขาบูชานะครับวันวิสาขาบูชาก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกใช่ไหมครับตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสประสูติใช่ไหมฮะตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะครับ อของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ สากลทางพระพุทธศาสนาและก็ของชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลกเลยวันนี้ก็ถือสำคัญมากเป็นวันที่ชาวโลกนี่ก็ยกย่องว่าเป็นวันสำคัญใช่ไหมครับ อีกวันหนึ่งนะครับคือวัน อัฐมีบูชาอัฐมีบูชานี่ก็คือต่อลงมาจากวันวิสาขะเจ็ดวันใช่ไหมครับอัฐมีบูชาก็คือวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันที่มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระใช่ไหมฮะหรือถ้าเราพูดง่ายคือเป็นการเผาศพของพระพุทธเจ้านั่นเองนะอันนี้คือให้เราฟังเข้าใจง่ายใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาก็คือเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดมีความสำคัญยังไงก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง มีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะใช่ไหมฮะอันนี้คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทำให้พระรัตนตรัยครบสาม ได้แก่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบนะครับเพราะว่าหลังจากฟังเทศแล้วเนี่ยนะฮะ โกณฑัญญะพราหมณ์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือ มีความหมายคือรู้ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นเองใช่ครับอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวัน วันเข้าพรรษาและก็วันออกพรรษาใช่ไหมครับในเรียนดูในตารางเป็นสีแดงใช่ไหมครับที่ครูทำไว้นะคือในช่วงของวันเข้าพรรษานะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนี่ก็เป็นเรื่องของการพระสงฆ์ทั้งหมดก็จะต้องจำพรรษาอยู่ตามวัดนะครับจะไม่ออกไปไหนนะครับอีกวันหนึ่งก็คือวันธรรมสวนะนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าวันพระนั่นเองนะเป็นวันพระก็จะมีเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีอยู่สี่วันก็คือมีวันแรม วันแรมแปดค่ำ นะครับแรมสิบห้าค่ำแล้วก็ ขึ้นแปดค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำของทุกปีของทุกเดือนนะครับขอโทษทีก็คือเดือนหนึ่งจะมีอยู่สี่วันนะครับอันนี้คือเป็นวันธรรมสวนะใช่ไหมครับเป็นวันประชุมสงฆ์ชาวพุทธก็ถือปฏิบัติ เข้าวัดไปใส่ตาทำบุญตักบาตรใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธเรานะครับ นี้นะครับพอถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้กิจกรรมที่เราควรทำนะ ก็คือตั้งแต่มีการรักษาศีลทำบุญตักบาตรฟัง ฟังและก็สนทนาธรรมบำเพ็ญประโยชน์นะครับตักบาตรเทโวอันนี้จะมีขึ้นในเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้นใช่ไหมครับวันตักบาตรเทโวเนี่ยนะฮะแล้วจะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะครับมีการเวียนเทียนเวียนเทียนคือเป็นการบูชาพิเศษการเวียนเทียนนั้นก็จะมีเฉพาะแค่ในวันมาฆบูชาวันวิสาขะและก็วันอาสาฬหบูชานะครับอาจจะมีการหล่อเทียนพรรษาและถวายผ้าอาบน้ำฝนอันนี้นะหล่อเทียนถวายผ้าอาบน้ำฝนก็จะมีเฉพาะในวันเข้าพรรษาใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เราควรจะปฏิบัตินะครับควรจะปฏิบัติให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ประโยชน์ของการเข้าร่วมในศาสนพิธีหรือพิธีกรรมและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นมีประโยชน์มากมายเลยนักเรียนครับตั้งแต่ช่วยขัดเกลากิเลสในจิตใจให้เบาบางเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี ของพุทธศาสนิกชนนะฮะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นการช่วยทำนุบำรุงเกื้อหนุนให้พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองและก็มีความมั่นคงยิ่งขึ้นใช่ไหมก่อให้เกิดความสงบสุขในการดำเนินชีวิตนะครับนำหลักธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเราเป็นนักเรียนเราก็ควรสนใจสิ่งเหล่านี้นะครับอย่าลืมกันนะครับ เรียนครับทีนี้ในบทนี้เรามาดูเลยนะครับพิธีกรรมสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์เนี่ยมีพิธีกรรมที่สำคัญเนี่ยที่เขาเรียกว่าพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีทั้งหมดอยู่เจ็ดประการด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูครับแต่ละประการมีอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งนะครับพิธีศีลล้างบาปหรือศีลพิธีศีลจุ่มนะฮะเป็นพิธีแรกที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ก่อนที่จะเข้ามานับถือศาสนาตนเนี่ยนะฮะชาวคริสต์ก็จะมีความเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมานั้นมีบาปเพราะฉะนั้นจะต้องมีทำพิธีล้างบาปก่อนเนาะจะได้เกิดความบริสุทธิ์แล้วก็นับถือศาสนาคริสต์นะครับสองพิธีศีลกำลังตรงนี้เป็นพิธียืนยันความเชื่อและก็แสดงตนเป็นชาวคริสต์โดยสมบูรณ์เนาะพิธีศีลแก้บาปก็คือเป็นพิธีกรรมที่ชาวคริสต์เนี่ยจะต้องไปสารภาพบาปกับบาทหลวงเห็นไหมครับที่รูปรูปภาพข้างล่างนะฮะเป็นบางครั้งเราอาจจะมีการทำความผิดอะไรต่างๆก็ไปสารภาพบาปกับบาทหลวงสี่พิธีศีลมหาสนิทเป็นพิธีกรรมที่สำคัญก็คือมีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือ แผ่นบังและก็เหล้าองุ่นนะครับขนมปังและก็เหล้าองุ่นที่แทนกาย แทนพระกายและพระโลหิตของพระเยซูซึ่งคริสตศาสนิกชนจะได้รับจากบาทหลวงในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณและก็ชาวคริสต์จะต้องไปฟังมิสซาในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับชาวคริสต์ทุกคนก็จะเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ พิธีที่ห้าก็คือพิธีศีลเจิมคนไข้เป็นพิธีที่จะเจิมคนไข้ด้วยน้ำเสกหรือถ้ามาเราก็คือน้ำมนต์นั่นเองโดยมีบาทหลวงเป็นผู้ทำพิธีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คนที่ป่วยจะได้หายเร็วๆให้กำลังใจกันนะครับพิธีศีลอนุกรมหรือพิธีศีลบวชอันนี้เป็นพิธีกรรมสำหรับคนที่จะมาบวชเป็นบาทหลวงนะครับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกก็ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับนี่คือการแต่งกายของเขานะฮะพิธีศีลสมรสก็คือการแต่งงานของหญิงชายชาวคริสต์เนี่ยโดยมีบาทหลวงเป็นพระประธานใช่ไหมครับเป็นผู้ประกอบพิธีให้หรือเขาก็จะไปประกอบพิธีในโบสถ์ของชาวคริสต์นั่นเองนะครับ ไปดูศาสนาเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะครับศาสนาอิสลามนั้นนะครับเป็นศาสนาที่ไม่มีนักบวชเนาะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมแต่มุสลิมทุกคนเป็นทั้งฆราวาสและก็เป็นทั้งนักบวชอยู่ในคนคนเดียวกัน และก็ถือหลักของการหลักของศาสนาเป็นธรรมนูญสูงสุดในการดำเนินชีวิตก็คือเป็นหลักเป็นแนวทางในการในการดำเนินชีวิตนั่นเองใช้หลักธรรมทั้งหมดเลยนะครับมีการละหมาดนะครับเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีในความเมตตากรุณาปราณีของพระอัลเลาะห์ใช่ไหมฮะซึ่งจะต้องปฏิบัติทุกวันวันละสามเวลาก็คือในช่วง ย่ำรุ่งกลางวันตอนเย็นพลบค่ำแล้วก็ตอนกลางคืนอันนี้คือทำตลอดเวลาเลยนะครับพิธีถือศีลอด เป็นการละเว้นจากการกินการดื่มการเสพการร่วมร่วมเพศการนินทาตลอดจนการประพฤติที่ที่ผิดบาปทุกอย่างจะกระทำในเดือนรอมฎอนเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับพิธีฮัจญ์ก็คือเป็นการไปทำศาสนกิจนะที่นครเมกะนั้นดูรูปภาพอันแรกนะครับนักเรียน เนาะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งถือเป็นข้อกำหนด ประการหนึ่งที่อัลเลาะห์ทรงบัญญัติไว้ให้แก่มุสลิมคุณสมบัติของผู้ที่จะไปประกอบพิธีนี้ก็คือจะต้องเป็นมุสลิมนะบรรลุศาสนภาวะมีสติปัญญาสมบูรณ์มีความสามารถเช่นมีทุนทรัพย์เพียงพอมีสุขภาพแข็งแรง มีการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับนี่เป็นพิธีกรรมของศาสนาอิสลามนะครับ พิธีสำคัญฮินดูนะครับทีนี้เรามาดูเนาะก็คือเป็นเรื่องของกฎสำคัญของวรรณะนะครับ
ศาสนา
กฎสำคัญของวรรณะอันนี้พราหมณ์ฮินดูการแต่งงานจะแต่งงานกับคนนอกวรรณะไม่ได้ นะครับอาอาหารที่รับประทานจะมีข้อกำหนดว่าสิ่งใดกินได้หรือไม่ได้คนในวรรณะที่ต่ำกว่าจะปรุงอาหาร ในคนวรรณะสูง กว่ากินไม่ได้นะครับอาชีพก็คือต้องเป็นอาชีพที่ ที่ทำกำหนดของวรรณะนะฮะเคหสถานที่อยู่ในกฎเดิมห้ามมีถิ่นฐานบ้านช่องนอกเขตประเทศอินเดียห้ามเดินเดินเรือในทะเลแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยยึดถือปฏิบัติกันแล้วนะครับอันนี้คือเป็นกฎของวรรณะนะฮะ พิธีประจำบ้านคือพิธีสังสการก็คือเป็นพิธีกรรมที่ทำให้บริสุทธิ์นะครับผู้ที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์กษัตริย์และก็แพทย์จะต้องปฏิบัติมีอยู่สิบสองอย่างคือ หนึ่ง พิธีตั้งครรภ์พิธีเมื่อเด็กมีลมปราณคือตอนเด็กเกิดนั่นเองพิธีแยกหญิงตั้งครรภ์พิธีคลอดบุตรพิธีตั้งชื่อเด็กพิธีนำเด็กออกไปดูดวงอาทิตย์นะฮะพิธีป้อนข้าวพิธีโกนผมพิธีตัดผมพิธีเริ่มการศึกษาพิธีกลับเข้าบ้านพิธีแต่งงานอันนี้คือเป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับที่เขาถือปฏิบัติกันนะครับ หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของพิธีศาสตร์นะครับพิธีศาสตร์ก็เรียกเป็นพิธีที่ทำบุญอย่างหนึ่งนะที่ลูกหลานเนี่ยทำบุญอุทิศไปให้แก่บิดามารดาหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะจะกระทำกันในเดือนสิบตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมสิบห้าค่ำเรียกว่าทำบินดะนะฮะซึ่งหมายถึงก้อนข้าวที่จะถวายอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับเนาะเป็นการทำบุญอุทิศไปให้
อ่าที่เอีย
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอีกอันหนึ่งคือเป็นพิธีบูชาเทวดาถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในวรรณะสูงก็จะมีพิธีสวดภาวนาอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายและก็สังเวยเทวดาทุกวันนะครับและในวันศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปนมัสการบำเพ็ญกุศลในเทวาลัยแต่ถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในวรรณะต่ำจะปฏิบัติแตกต่างกัน ไปนะครับอันนี้คือเป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ อีกศาสนาหนึ่งนะครับเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาซิกนะครับ ก็จะมีเป็นพิธีสังคัตนะฮะเป็นพิธีชุมนุมของผู้นับถือศาสนา ซิกนะ ซึ่งทุกคนจะมีการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันจะไม่มีใครได้รับการยกเว้นเป็นพิเศษเช่นต้องตักน้ำเช็ดรองเท้าด้วยตนเองนะครับพิธีอมฤตสังสการก็เป็นพิธีในการรับคนเข้าสู่ศาสนาซิกซึ่งจะได้ จะใช้หลักแห่งความเสมอภาคและก็ไม่รังเกียจกันนะฮะพิธีปาหุ่นก็เป็นพิธีล้างบาปหลังจากผ่านพิธีปาหุ่นแล้วนะผู้ชายก็จะมีชื่อลงท้ายคำว่าสิงห์หรือประหรือว่าสิงห์นะฮะความหมายถึงว่าความเข้มแข็งดังเช่นสิงโตนะครับส่วนผู้หญิงก็จะมีชื่อลงท้ายด้วยว่าเกา เป็นเสร็จพิธีแล้วก็จะได้รับกะกะ อะไรกะกะคืออะไรล่ะไปดูครับ ที่ว่าบอกว่ากะกะก็คือกะห้าประการนะครับมีอะไรบ้างในดิดรูในรูปภาพประกอบด้วยกันละกันนะครับกะหมายแรกคือเกตหมายถึงต้องไว้ผมยาวโดยไม่ตัดหรือโกนเด็ดขาดเห็นไหมฮะกังขาคือ ต้องมีหวีติดตัวติดที่ผมนะฮะในรูปภาพเนาะ กะฉาก็คือหมายถึงต้องสวมกางเกงขาสั้นชั้นในนะครับกราก็คือต้องสวมกำไลที่ทำด้วยเหล็กไว้ที่ข้อมือข้างขวากริปานก็หมายถึงต้องพกกริดติดตัวนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะการแต่งกายของชาว ชาว ซิกนะครับที่เขาผ่านพิธีปาหุ่นแล้วนะครับก็จะลักษณะการแต่งกายก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ทั้งหมดคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญ ของพิธีกรรมแต่ละศาสนานะครับเราก็ได้ฟังไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม หน้าที่ ห้าสิบห้านะครับหน้าที่ห้าสิบห้านะครับ และอีกอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าห้าสิบหก นะครับก็ทำไปสองหน้ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนักเรียน สวัสดีครับ